ฉันชื่อนันค่ะ เป็นนักศึกษาจบใหม่ แต่ว่าไม่อยากเป็นลูกน้องใคร ก็เลยไม่ได้สมัครงาน นี่ก็กะว่าจะหางานทำเอง ให้ตัวเองเป็นเจ้านายตัวเองดีกว่า แล้วก็เก็บเงินทำงานด้วยตัวเองไปก่อนค่ะ ตอนนี้ก็มีหลายอย่างนะคะที่เล็งๆไว้ อืม แต่มาคิดคิดดูเนี่ย ก็กะว่าจะรับเสื้อผ้ามาขายดู เราอะก็กะว่าจะขายเสื้อผ้าแบรนด์เนม แต่มาคิดดูแล้ว ต้นทุนมันน่าจะสูง แต่ถ้าขายได้ กำไรก็น่าจะดี ฮัลโหลค่ะ พี่ขายเสื้อแบรนด์เนมหรือเปล่าคะ อ๋อค่ะพี่คือหนูสนใจที่จะสั่งเสื้อแบรนด์เนมพี่มาขายอะค่ะ ค่ะพี่คือหนูต้องทำยังไงบ้างอะคะ ค่ะ อืมได้ค่ะได้ ค่ะ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าหนูสั่งเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ว่าของปลอมหมดเลยนี่ นันคิดว่านันโดนโกงค่ะ คุณออนประภาหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ขอโทษนะคะที่ให้รอนาน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเพิ่งมาเหมือนกันไหนคะลองเอาหลักฐานมาดูสิคะว่าเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยค่ะ
โอเคถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ก็จะตรวจสอบให้แล้วกันเนาะเราไปทำอีท่าไหนล่ะคะเนี่ยถึงโดนโกงมาขนาดนี้
อ๋อพอดีไม่ได้ตรวจสอบเช็คก่อนนะคะก็เลยโดน
อืมแล้วครั้งนี้โดนไปกี่บาทแล้วเนี่ยเราคงจะหลายตังค์อยู่เนาะ
หลายบาทอยู่ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ อืมก็แย่เลยเนาะเพราะว่าพี่ก็คงอยู่ปลอบใจเราไม่ได้เพราะว่าพี่ก็ต้องแบบไปทำธุระข้างนอกเหมือนกันเพราะติดธุระข้างนอกอะค่ะ
งั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฝากดูหน่อยแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไง
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็เจอกันเนาะเอาไว้ครั้งหน้าเจอกัน
ขอบคุณมากนะคะ
โอเค ไม่เป็นไรจ้า อ๋อ อ๋อใช่ค่ะเอ่อคุณนันคะพี่เช็คดูแล้วนะคะพี่ว่าคุณนันน่ะโดนโกงแล้วค่ะเพราะว่าเอกสารนี้นะคะเท่าที่พี่เช็คดูอะมันเป็นของปลอมทั้งหมดเลยนะคะ เอ่อคุณนันคะพี่ว่านะคะคราวเนี้ยคุณนันคงต้องทำใจแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเอกสารพวกนี้นะคะเท่าที่พี่เอ่อรู้มาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบตามยากมากๆเลยค่ะคุณนันคะถ้ายังไงก็ขอให้คุณนันสู้ๆแล้วกันเนาะเพราะว่าเอกสารพวกนี้มันมันตามยากจริงๆอะค่ะ โอเคค่ะ
ฮัลโหลค่ะตลาดนัดหรือเปล่าคะ อ๋อพอดีจะโทรมาเช่าล็อกขายของอะค่ะ ใช่ค่ะมีพอมีว่างไหมคะ ค่ะ ค่ะงั้นขอเป็นนอหนูสามสิบเอ็ดนะคะ ค่ะ ชื่อนันทิยาค่ะ ค่ะ อืมได้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
Premium dot com. Premium dot com. Premium dot com.
ดูก่อนได้นะคะ ดูก่อนได้ค่ะ
แกมันมีของหลากหลายดีนะ เฮ้ยแกฉันอยากได้ผ้าเช็ดหน้าสักผืนอะช่วยฉันเลือกสักผืนดิแก
เออแกก็ดูก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูนี่ก่อนแป๊บนึง
เลือกดูก่อนได้ค่ะ
ผืนไหนดีวะแกสีเหลืองผืนเลยอะ เอาแบบไหนก็ได้สวยๆแม่ เราดูกัน
ถามได้นะคะ ไม่มีค่ะ
ซื้อไปให้ใครอ่ะ ซื้อเองสิ เออเออ เท่าไหร่คะ
สี่สิบค่ะ ใส่ถุงให้ค่ะ
ของมีเยอะดีนะแกแปลกๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ดูก่อนได้เลยนะคะ
เออแกไหนไปซื้อผ้ามาเป็นยังไงบ้างสวยหรือเปล่าให้เขาดู
นี่ไงแกดูผ้า
เออโอเคป่ะ
เฮ้ยแกนี่มันอะไรอ่ะผ้าขาดว่ะ
เฮ้ยแกอะไรก็ไม่รู้ซื้อมาอย่างดีแล้วมาขายอย่างนี้ได้ยังไง
อุ้ยยอมไม่ได้ ไม่ได้ต้องกลับไปโวยวายแก
นี่อะไรเนี่ยมันขาดตั้งขนาดเนี้ยเอามาขายได้ยังไงอ่ะนี่ผ้าเช็ดโต๊ะหรือผ้าคีริ้วที่บ้านอ่ะ
เออใช่ เวลาขายของอะไม่ดูเลยนะ
เออสี่สิบบาทมันขายได้ไงอะไรเอามาขายได้ยังไงอ่ะ
ขอโทษค่ะ เอออะไรก็ไม่รู้ขายของอะไม่รู้จักดูเลยเหรออุ้ยอะไรก็ไม่รู้อะไรเนี่ย
โอ้ ขอโทษนะคะแย่มากร้านเนี้ยเดี๋ยวก็เจ๊ง ขอโทษนะคะ
โอ้ตายห่าแล้ว
ค่ะ คุณอรประภาใช่ไหมคะ ค่ะ นันคิดว่านันโดนโกงค่ะ
อ้าวนั่น เฮ้ยใช่แกจริงด้วยอ่ะมานั่งนี่ก่อนดิ
ไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่าไปทำธุรกิจโรงแรมที่จันทบุรีอะเป็นไงบ้าง
อืม ช่วงเนี้ยยุ่งๆอ่ะพอดีพ่อให้บริหารงานเต็มที่เลยอ่ะก็เลยต้องทำหลายๆอย่างก็แต่แกเหอะมาทำอะไรแถวเนี้ย
เนี่ยกะจะไปขายของที่ตลาดนัด
อ้าวไม่ได้ทำงานประจำแล้วเหรอ
ไม่อะก็กะว่าจะไปทำอะไรด้วยตัวเองก่อน
คนที่เรียนจบเกียรตินิยมอย่างเธอเนี่ยนะจะมาขายของตลาดนัดอ่ะ
มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกแล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ก็เออ มันก็โลกกว้างโลกมันกลมๆอืมแล้วมันก็มีเส้นทางให้เดินไปใช่ป่ะเออแล้วเราก็ไปทำธุรกิจมันก็ไม่ดีอะมันก็เจ๊งไปเจ๊งมาเออโดนโกงอะไรบ้าง
เอาอย่างนี้ฉันพอเข้าใจเธอแล้วแหละ พอดีโรงแรมของฉันนะเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมเธอมาทำงานกับฉันไหมล่ะก็ได้คนเก่งๆอย่างเธออะมีไม่ใช่น้อยเลย
จะดีเหรอเราไม่ได้เคยทำงานมาก่อนเลยนะ
ดีสินะมาทำด้วยกันนะฉันเชื่อในตัวเธอนะ
ไม่เป็นไร
ไปทำงานด้วยกันเถอะจริงๆ
จริงเหรอ อืมงั้นก็ได้
โอเคงั้นพรุ่งนี้เจอกันนะไปละบ๊ายบาย
โอเค thank you
อ้าวสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะคุณปวีณา
เชิญได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาแนะนำพนักงานใหม่ให้รู้จักนะคะ นี่คือคุณนันทิยาค่ะนักการตลาดใหม่ของเรา คุณนันทิยาค่ะนี่คือคุณจิราพรกับคุณกุลิสาค่ะ เป็นผู้ช่วยของคุณค่ะ
ค่ะก็ดิฉันจิราพรนะคะเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดของคุณนะคะถ้ามีปัญหาอะไรสามารถปรึกษาดิฉันโดยตรงได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะดิฉันกุลิสานะคะก็ยินดีต้อนรับคุณนันทิยาเนี่ยสู่แผนกการตลาดของเรานะคะก็ทำงานด้วยกันก็สบายๆไม่ต้องเก่งอะไรนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะงั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เชิญค่ะ โอเคค่ะ เอาล่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเรามีงานใหญ่นะ เป็นโปรเจกต์ ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยจะทำให้บริษัทของเราเนี่ยลืมตาอ้าปากได้เลย แล้วไม่ใช่แค่ชื่อเสียงภายในประเทศนะ จะดังถึงนอกประเทศเลยทีเดียว
ค่ะแล้วโปรเจกต์เนี้ยมันต้องทำยังไงบ้าง
เราต้องเสนอ Profile ของบริษัทให้ผ่านอ่ะ อาจจะต้องช่วยกันหลายๆฝ่าย แล้วก็มีคู่แข่งที่เป็นบริษัทที่ใหญ่มากซะด้วย
ขิม เธอให้พ่อเธอช่วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกเราคุยกับพ่อไปแล้วอ่ะ นันเธอต้องเป็นหัวหน้าในครั้งนี้นะ
เราว่าเราทำไม่ได้หรอก
เราว่าเธอทำได้ ทุกคนในทีมก็เชื่อมั่นในตัวเธอ
เธอคิดอย่างนั้นเหรอ
อืม
อืมได้งั้นเดี๋ยวเราจะลองดูนะ
โอเค ฮัลโหลว่าไง
ขิมงานที่ขิมให้นันมาดูอ่ะ
อืม
ที่จันอ่ะเรียบร้อยแล้วนะ
อืม เหรอเป็นไงบ้างอ่ะ
อืมใช่ ก็โอเคปกติทุกอย่างอ่ะก็เราก็ดูของแต่ละแผนกแล้วก็โอเคอยู่
อ่าโอเคดีมากเลย
เรา เออแล้วเราจะปรึกษาขิมเรื่องกิจการที่เราจะลงทุนอ่ะ อืมเพราะคือตอนที่เราว่างอ่ะเราไปดู
อืม
กิจการของทั่วๆไงเออของชนบทพวกท้องถิ่นของจันทร์นั่นแหละเราว่าเราจะลงทุนขายเพชรดีปะวะ
เออ เอาดิ ถ้านายคิดว่าโอเคขิมก็สนับสนุนนะ
อืมเราก็ว่าจะลองเสี่ยงดูอ่ะเพราะว่าเราก็มีเงินเก็บอยู่พอประมาณ ขิมว่าโอเคใช่ปะ
อ่าโอเคโอเค โอเคขิมว่าโอเคเอาเลย
อืมโอเคงั้น
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนันลองเสี่ยงดูแล้วกันเนาะ
ได้ได้ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ะ โอเคค่ะสำหรับการประชุมในวันนี้นะคะเราจะมีหัวข้อในเรื่องกลยุทธ์แล้วก็ สวอต ของทางบริษัทไทยเจมเรานะคะก็คือ จุดแข็งของบริษัทเราอะค่ะจะเป็นตัวสินค้าที่มีความหลากหลายนะคะมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบชนิดนะคะ แล้วก็เป็นคิดเป็นอัญมณีมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนรายการนะคะ แล้วก็นอกจากสินค้าที่มีความหลากหลายแล้วเราจะมีการบริการจัดส่ง แล้วก็กิจกรรมหลาย กิจการหลายปีมานี้นะคะมีฐานลูกค้าที่มั่นคงมากมายให้กับเรา อืมซึ่งเป็นจุดแข็งของเรานะคะส่วนจุดอ่อนสินค้าพวกนี้นะคะอัญมณีมีต้นทุนที่สูง อืมทาง เราก็จะทราบอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นงานที่ละเอียดมากในการทำหรือการจัดส่ง อืมซึ่งจะมีขั้นตอนที่ผิดพลาด เยอะนะคะแล้วก็กระบวนการทำงาน ตอนนี้ทางบริษัทเรายังซับซ้อนอยู่ นะคะส่วนโอกาสอืมทางบริษัทเราเนี้ย มีโอกาส ที่จะใช้สินค้าของเป็นสัญชาติไทยเลย นะคะแล้วก็ติดอันดับการขายหลายร้อยล้านหลายร้อยล้านมาก เป็นบริษัทที่มีประสบความสำเร็จทางด้านเอ่อ อีคอมเมิร์ซนะคะแล้วก็หลายประเทศเนี้ยรู้จักบริษัทเรานะคะ ส่วน อุปสรรคของเรามีค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรค่ะ สินค้าเพชรของเราอะค่ะเป็นสินค้าที่ขายได้ยาก ทางออนไลน์ อืมเพราะว่า คือหนึ่ง ตัวลูกค้าของเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะจับต้องหรือว่าดูของแท้ได้ทางผ่านผ่านทางออนไลน์ใช่ไหมเขาก็ยังไม่ ที่จะแบบเชื่อถือสินค้าของเรามากเท่าไหร่นะคะแล้วก็เป็นเว็บออนไลน์ทั่วโลก จึงมีคู่แข่งที่มีศักยภาพสูงเหมือนเราด้วยอืมเรามีคู่แข่งเยอะนะคะแล้วก็ลูกค้าบางประเทศเนี่ยไม่เชื่อมั่นในสินค้าของเราเพราะว่าเราเป็นประเทศไทย อื ส่วนกลยุทธ์ในการ เอ่อตั้งบริษัทของเรานะคะ นโยบายการคืนสินค้าเรามีด้วยนะ อืมเพราะว่าเราคิดว่าสินค้าถ้าเกิดชำรุดคือมันเป็นเพชรอะถ้ามีชำรุดอะไรนิดหน่อยเงี้ยคือลูกค้าก็จะไม่พอใจ คืออันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสินค้าได้เลยนะคะ แล้วก็การรับประกันสินค้า เรารับประกันได้ คือเรามีการรับประกันที่นาน อืมเพราะว่าส่วนใหญ่จะรับประกันประมาณปีสองปี อืมเราก็นานกว่านั้นนะคะ แล้วก็การเปิดโอกาสให้ลูกค้ากำหนดราคา ของเพชรเราอะ ด้วยความพอใจ อืมว่า ระดับนี้ลูกค้าพอใจที่จะจ่ายเท่าไหร่แล้วก็เอาตัวนั้นอะ มากำหนดราคาของเราซึ่งทำให้ลูกค้าซื้อได้ง่ายแล้วก็มั่นใจในสินค้าเราค่ะ อืมแล้วก็มีการจัดส่งที่พูดไปนะคะแล้วก็การชำระเงินน่ะ คือเราจะเน้นสะดวกอยู่แล้ว ถ้าลูกค้าไม่มีเงินสดพกติดตัวคือเราจะสามารถจ่ายทางบัตรเครดิต หรืออะไรก็ได้อืม แล้วก็ คือเราต้องทำให้ ลูกค้า ยังไงอะคือการจ่ายผ่านบัตรเครดิตอะเป็นต้องทำยังไงก็ได้ให้มีมาตรฐานที่สูง เพื่อที่ลูกค้าจะได้แบบไม่กังวลในการจ่ายผ่านทางนี้เนาะ แล้วก็การวางงานการตลาดนะคะ เราจัดการด้วยการทำไม่ให้ ทำแบบว่าให้ลูกค้าไม่มีความกังวลอะอืมว่า เศรษฐกิจต่ำลงแล้วราคาเราอาจจะต่ำด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการตลาดเราคือคงที่อยู่แล้วทำให้ลูกค้ามั่นใจมากขึ้น โอเคงั้นเราก็มีเรื่องจะพูดแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้าร่วมประชุมขอบคุณค่ะ
ถึงคุณนัน คุณรู้ไหมว่าวันแรกที่ผมเจอคุณที่ร้านเพชร คุณทำให้ผมรู้สึกว่า ผมอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว รอยยิ้มของคุณ ทำให้ผมสามารถยิ้มได้ ทั้งๆที่ผมเป็นคนยิ้มไม่เก่งเลย เวลาที่คุณคุยกับผม ทำให้ผมรู้สึกอบอุ่น ยังกับมีคนมาคอยดูแล คอยใส่ใจ คุณยังจำร้านแรกที่เราไปกินข้าวกันได้ไหมครับ วันนั้นคุณสวยมาก และทำให้ผมมั่นใจมากขึ้นว่า คุณคือคนที่ใช่ และระยะเวลาที่เราคุยกัน มันทำให้ผมรู้เลยว่า คุณคือคู่ชีวิตของผม และผม อยากจะพูดกับคุณแค่คำคำเดียวเท่านั้น แต่งงานกับผมนะครับ